สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการเพิ่ม ยอดคนดูไลฟ์สดนะครับใน TikTok นะครับโดยเว็บ KM Social ก่อนอื่นนะครับก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KM Social นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์นะครับผม เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับเราอาจจะต้องมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมให้มากดที่สมัครการใช้งานนะครับผม เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านนะครับอย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บได้ด้วยนะครับ แล้วเมื่อเราสมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรามาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ เข้ามาก็เจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆลองสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี แท็บเมนูนะครับคำสั่งต่างๆนะครับมีคำสั่งซื้อใหม่นะครับประวัติการสั่งซื้อเติมเงินนะครับหรือติดต่อแอดมินก็จะอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับเราอาจจะต้องมาเติมเงินกันก่อนนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับคลิกเข้ามาที่เติมเงินนะครับทางด้านซ้ายมือนะฮะเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมทางเว็บไซต์นะก็จะมีช่องทางการเติมเงินนะครับ2ช่องทางนะครับมี QR code นะครับแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผม เพื่อนๆจะเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับผมก็คือพร้อมเพย์นั่นเองเนาะ ให้เราใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับผมกดจ่ายแล้วเว็บจะแสดง QR code ขึ้นมานะครับให้เราสแกนแล้วก็เติมเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับผมเมื่อเรามาเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม โดยวันนี้นะครับเราจะ มาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับใน TikTok นะครับแล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผม ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้ดูให้เลือกใช้นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเพิ่ม TikTok กันนะครับแล้วก็มาเลื่อนหาที่ เพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับหรือไลฟ์สดนั่นเองนะ ก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็มาที่บริการครับก็จะมีหลายบริการให้เลือกนะครับก็ราคาแล้วก็ระยะเวลาจะต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็เลือกดูได้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นช่องลิงก์นะครับและช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับนำลิงก์ของไลฟ์สดนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้นะครับส่วนช่องจำนวนนะครับก็เป็นจำนวนคนดูนะครับที่เพื่อนๆต้องการอยากจะเพิ่มนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าไลฟ์นะครับผม แล้วก็มา copy link นะครับที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมา copy link ตรงนี้แล้วครับผมแล้วก็ไปนำไปใส่ที่ ช่องลิงก์นะครับ วางที่ช่องลิงก์ช่องนี้นะครับผมแล้วก็เติมจำนวนยอดคนดูเข้าไปนะครับผมเติมสัก100แล้วกันนะครับผมแล้วก็เมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับ เว็บไซต์นะครับก็จะแสดงค่าใช้จ่ายออกมานะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับผมเมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะฮะเพื่อนๆก็กดส่งได้เลยครับผม เว็บไซต์นะครับก็จะแสดงข้อความมานะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากจะเช็คสถานะของออเดอร์เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่ ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมคลิกเข้ามานะครับทางเว็บไซต์ก็จะแสดงประวัติหน้าการสั่งซื้อนะครับที่ผ่านมาของเพื่อนๆนะครับส่วนออเดอร์นี้นะครับเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดสั่งไปเมื่อกี้นะครับสถานะก็จะขึ้นว่าดำเนินการอยู่นะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งออเดอร์หรือว่าเติมเงินนะครับเพื่อนๆสามารถมาติดต่อแจ้งแอดมินได้นะครับที่ช่องนี้นะครับติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับเว็บไซต์ก็จะแสดงบล็อกข้อความมานะครับให้เพื่อนๆเลือกหมวดหมู่นะครับปัญหาของเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับแล้วก็แจ้งปัญหาได้เลยนะครับผม ใส่เลขออเดอร์นะครับแล้วก็ ช่องข้อความนะครับก็พิมพ์หาแอดมินได้เลยนะครับถึงปัญหาของเพื่อนๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบบริการของทางเว็บไซต์นะครับผมเพื่อนๆสามารถแนะนำเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับ ใช้งานได้นะครับโดยมาที่ช่องแนะนำเพื่อนนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับผมให้มา copy ลิงก์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนของเพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 3% นะ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันแล้วนะครับเราก็ไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับผม แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์แล้วนะครับให้เรามาดูที่หน้าไลฟ์กันดีกว่านะครับที่เราได้กดเพิ่มยอดคนดูไปนะครับผมตอนนี้มียอดคนดูอยู่ที่4 คน 5 คนนะครับผม เราลองมารีหน้าดูนะครับ ถ้าหากยอดนะครับไม่ขึ้นมาเดี๋ยวพรวดพลาดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเว็บไซต์อาจจะต้องใช้เวลาในการเพิ่มยอดนะครับนี่เพิ่มมา7คนแล้วครับค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะครับผมขออนุญาตตัดไปตอนที่เว็บได้ทำการเพิ่มยอดมาแล้วดีกว่านะครับผม แล้วตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดคนดูให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ยอดอยู่ที่112 คนนะครับผม ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแนะนำเว็บไซต์ของเราให้เพื่อนของเพื่อนๆใช้งานด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ